<coughs> มา ก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผม KaChiGaZ เช่นเคยปัดก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะไม่ได้ลงคลิปโคตรจะนานนานแสนนานเลยแบบดูดิ1 เดือนที่แล้วดูดิหายโคตรนานเป็นบอลเทคยาวๆกับความกาวที่หายไป เป็นไงอ้าวใช่นี่ก็แบบเป็นแบบ ถ้าแบบว่าคนเราเนี่ยนะ ไม่รู้จะพูดอะไรดีก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าคนเราอะไรวะ ทิ้งท้ายไปด้วยก็ไปคิดกันเอาเองนี่เลยก็โปรโมชั่นใหม่มาไม่ใช่โปรโมชั่นใหม่มาต้องพูดว่านี่เป็นเซิร์ฟใหม่เซิร์ฟก่อนเป็นเซิร์ฟ 2GC แต่นี่มาเป็น DomoZ Ss.4 เคยเปิดไปแล้วนะก็ผมเคยลงคลิปล่าสุดของ domo เป็นวันนี้แหละ3 เดือนที่แล้วนะก็วันนี้เป็นซีซั่น3ใช่ไหมตอนนั้น ผ่านมาอีกก็อนาคตอีก3 เดือนข้างหน้าก็นี่ก็มาเลยเป็นซีซั่น4เปิดแบบเปิดตัวโคตรมันเลยดูดิ แบบ แตกกันละนาวก็นี่เลยเป็นอ้าวไหนวะอ้าวรูปภาพกูไปไหนอะเฮ้ยนี่เลยก็เป็น DomoZ SS2 SS4 ดิเฮ้ยปากรัวไม่ได้อยู่นานไม่ได้พูดนานเกินไปพออยู่ดีแบบเงียบๆไงช่วงนี้เขาแบบ เขาจะสอบกันไหมเขาเตรียมตัวสอบกันผมก็เตรียมตัวสอบเหมือนกันนะแต่ไม่อ่านหนังสือนะผมนั่งเล่นเกม โอเคก็นั่นแหละตามนั้นก็มหาลัยก็จะมีโปรเจกต์ไงผมก็นั่งทำโปรเจกต์อยู่ก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านี่โปรโมชั่นใหม่นะเฮ้ยนี่ก็เลยแบบเป็นแบบเซตแบบ ไม่ต้องเติมอะไรมากก็เนี่ยเติม50ได้ตัวละครไปเลย ตัวละครนี่มันมีความสามารถก็คือรีเลือด 2% นะ เติมแบบ300ก็ได้เซตนี้ไปเลยอะไรอะไซตามะน่าจะเขียนผิดนะ คนทำรูปแม่งกาวนะโอเค ต่อมาก็จะเป็นโปรโมชั่นเสริมสายเติมนะฮะก็จะเป็นแบบนี้เลย S แลเห็นไหมเป็นไคโด S แล S แลก็เติม150ได้ไปเลย1เซตฮะ ขายออกด้วยนะผมขายผมไปเล่นอยู่พักหนึ่ง ไม่ใช่พักหนึ่งก็แบบสักครู่นี้มันก็เล่นวันนี้แหละแต่ว่าแบบเล่นแป๊บเดียวอะไรประมาณนั้น ก็นี่เลยก็เป็นสุ่มไอเทม สุ่มไอเทม rare เห็นไหมสุ่มไอเทม rare ก็สุ่มได้ตามเว็บนะ มีอะไรอีกไหม นี่เลยเติมดาวก็ตามนี้เลยนะ25 บาท1 วัน50 บาท3 วันแต่ไม่รู้ว่าจะมีอัตราในเพิ่มอึด คืออะไรวะเอาไปดูดีกว่านี่เลยที่ก็เข้ามาก็เติมเงินก็เติมปกตินะ ก็ทูมันนี่ใส่บัตรลงเติม wallet ได้ปะวะเติมได้ด้วยนี่เบอร์กรอกอะไรอะเบอร์ที่ใช้โอนนี่จำนวนเงินเป็นไงแล้วก็ยืนยันเลยเป็นไง นี่ก็กดเช่าดาวนะเช่าดาวก็จะเป็นบัตรทรูมันนี่ใช่ปะวะ เช่าดาวใช่น่าจะเป็นบัตรทรูมันนี่นะก็อ๋อนี่ไง1 day 25 บาท ก็ใส่ไปนะเบอร์ที่ใช้ในการโอนอ๋อเป็นแบบ wallet เหรอเป็นแบบ wallet อ๋อเป็นแบบ wallet ก็คือเติมไปเลยจำนวนเงินเขาก็จะ ประมาณนั้นแล้วก็สุ่มไอเทมนี่เลยจะมาสุ่มไอเทมกัน สุ่มครั้งละ99999ฮะ GC สุ่มครั้งละ5 RP เอ้าอะไรวะสุ่มครั้งละ999 GC กับสุ่มครั้งละ 5 RP ก็คือจะใช้ GC ก็คือใช้ 999 ใช่ไหมแต่ถ้าสุ่ม 5 RP ก็ใช้ 5 RP ป่าวะเหี้ยอะไรวะมันสุ่ม 5 RP แหละไอ้เหี้ย GC กูมี 50 นะโอ้นี่มี RP มีเยอะอยู่นะสุ่มไปเลยฮะทำการสุ่มฮะ สุ่มอะไรเลยเฮ้ยสุ่ม ปุ๊บมานี่เลยได้เป็นเบจิโต้นะเป็นเซตโกโก้1เซตนะ1ชิ้นด้วย ปุ๊บมาขอแบบเซตอะไรเนี่ยมันมีนี่ไงไคโดมีไคโดด้วยนะแต่ไม่รู้ว่าจะออกชาติไหนนี่เป็นไงเกลือออกก่อน มาอีกเซตดึงไม่ใช่มาอีกเซตดึงไปแบบสุ่มอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นแบบนี่เป็นไงผมว่าผมไม่เลิกสุ่มผมไม่เลิกสุ่มอะไรวะผมเลิกสุ่มดีกว่านะนี่เลยรับไอเทมคนทำคลิปนี่เขาเซตได้เซตนี้ไปเลยนะนี่หรือเปล่าวะ ได้เซตอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ปรากฏรับเอาน่าจะคุ้มมันแหละอ๋อนี่ไง ได้เป็นโปรโมชั่นมาใหม่เหรอมาใหม่แล้วไปได้เลยนะได้ไปโปรโมชั่นเลยน่าจะใช่นะ ก็มาดูในเกมกันดีกว่านะโหพูดโคตรนานเล่นแป๊บเดียว นี่ผมตัดเซตไปเรียบร้อยแล้วนะ นี่เรามาอยู่ในการอะไรวะในชื่อของ K Battle ช่วงนี้ก็รั่วๆหน่อยไม่ได้นอนวันนี้ลืมนอน นะนี่เลยคนนอนก็เยอะอยู่นะทำไมในนี้มันมีแค่10กว่าคนวะในเว็บมีเท่าไหร่ ฮะ30นะก็เซิร์ฟเป็นเปิดแบบเพิ่งเปิดนะเพิ่งเปิดวันที่4วันที่5ผมก็ไม่แน่ใจนะมาอาทิตย์นึงอะประมาณนั้นผมว่า นี่เลยผมก็จะลงไป Fossil Snow Zone นะ Snow Zone อะไรของกูวะเนี่ยกูพูดอะไร ก็ลงไปก่อนนะ นี่เป็นแบบ เท่ด้วย background ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย แบบทำไมก็ไม่รู้อะแต่มี FPS อยู่ขวาบนนะไม่รู้พูดทำไมก็รอมันโหลดอะ พูดรอมันโหลดอะนั่นแหละคือประเด็นเด็ด7สีวันเนี้ย ก็นั่นแหละ เฮ้ยเมื่อไหร่จะโหลดเสร็จอะเฮ้ยเนี่ย SSD ก็มี ต้องฝากถึงหน่อยแอดมินฝากมาเฮ้ยเสียงดังอะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เอาเฮ้ยขับจอโคตรนาน ดูดีเสียงโคตรดัง กำลังภายในด้วย นี่เลยแอดมินฝากมาเขาบอกว่า สอนวิธีทักเพจให้น้องๆหน่อยย่ามึงทักเพจไม่เป็นเนี่ยมึงกดเข้ามานะนี่เลยในกลุ่มเลยมันจะแบบเป็นหน้านี้ใช่ไหมการพูดคุยนะหาเพจเนี่ยกดมาที่นี่ก็ได้เนี่ยอะ ประกาศเห็นไหมประกาศแล้วก็เนี่ย domo เห็นไหมแล้วก็เนี่ยอันเนี้ย2ทีปึ๊บจบ เขียนว่า i2 นี่ i2 น้องรัก นี่ i2 น้องรัก นี่เป็นไง i2 น้องรักนี่แหละคือการทักแล้วอันนี้ก็เป็นระบบ auto นะเป็นแบบแชท auto พอเราตอบกลับไปเขาก็จะตอบกลับมาเป็นแบบว่าระบบ auto นะแบบจะมีลิงก์ลงลิงก์โหลดให้ นะมีเว็บให้นี่ประมาณนี้เลยจุดจุดจุดด้วย นี่เป็นไงกดตรงนี้นะกดประกาศแล้วก็ชี้มาตรงนี้นะแล้วก็กดตรงนี้เห็นไหมรูปสายฟ้าเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเขาฝากบอกมาไม่รู้ทำไมนะ มาเข้ามาในเกมกันก่อนดีกว่า ผมจะไม่เล่นเลยมากนะผมจะมาโชว์แค่แบบว่านิดๆหน่อยๆแล้วก็อ่อยสาวอะไรอย่างเงี้ย นี่เปิดเสียงนิดนึงให้ได้ยินแค่เสียงผมเป็นหลัก กำหมัดเป็นรองไม่รู้ว่าพูดอะไรก็ปล่อยไปมาก็นี่เลยได้ยินเสียงไอ้นี่ไม่พอต้องได้ยินเสียงคน นี่ ได้ยินเสียงคน พอได้ยินเสียงคน เสร็จ
Hey, wake up.
มีใครโป๊กมาเราไม่เป็นไร เรา
Hey, wake up.
นี่มีคนโป๊กมาอีกไม่เป็นไร ผมแบบไม่พับจอด้วยผมมาฟังแค่นั้นแหละและอีกอย่างหนึ่งนี่เลยมันจะมีการ craft กดตัวอะไร craft ตัว L craft นะมันจะเป็น craft แบบนี้เลยนี่เป็นเซตไคโดเป็นเซตแบบเติม150ได้1เซต ไลฟ์ไซตามะนะแต่ตอนนี้น่าจะแบบสุ่มกันได้เยอะๆเลยเขาก็ราคาน่าจะลดเพราะมันเปิดมา1อาทิตย์แล้วนะ นี่ก็นั่นแหละตามนั้นนะ5ชิ้นก็ได้1ชิ้นของไซตามะนะเฮ้ยเสียงปืนอะไรโคตรดังเลยไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวผมจะมาลองแลกมันต้องแลกยังไงวะ ผมแลกเลยได้ปะมันมีอยู่ในคลังแล้วอะ ไม่ได้นะต้องเอามาออกแบบออกมานอกรั้วนะนอกรั้วกำแพงอะไรเงี้ยผมแบบเก็บเซตก่อนว่ะ นะ นี่ผมมี1เซตแล้วนะ1แล้วก็2 3 4 5นะ5แล้วใช่ไหมก็1 2 3 4ใช่ป่ะ1 2 3 4 5 5แล้วนะก็2 3 4 5นี่5แล้วนะมันก็ครบแล้วนะผมจะได้1เซตนี่ผมไอตัวผมกด1อ้าวผมหลุดเลยเป็นไงผมแม่งโคตรเท่อะผมบอกเลย หรือมันเป็นเซิร์ฟแบบ no อะไรสักอย่างปะวะ มันก็ไม่ no นี่วะ มัน no อะไรอะ ทำไมผมกดแล้วมันหลุดเลยอะไม่เป็นไรไม่เป็นไรน่าจะแบบกดได้ทีละเซตแล้วก็หลุดไงไป reset ของซะ มันพูดอย่างนี้มันบอกผมมานะผมก็ไม่รู้ใครบอกอะแต่ผมก็คิดในใจเอา ผมจะต้องเข้าไปแล้วเจอปืนหรือหัววะนี่เจอปืนแล้วเห็นไหมแล้วผมก็จะหลุดอีกทีหรือเปล่าวะผมกดไปปุ๊บไม่หลุดผมกดอีกทีหนึ่งปุ๊บไม่หลุดเป็นไง ผมได้มาแล้ว1เซตโกโก้1เซต ผมจะออกไปยิง1ทีป่ะผมจะออกไปยิงสัก1ทีป่ะ ถ้าผมแตกก็กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะ นี่เลยผมก็เอาเซตไคโดไปก่อนไม่เอาไม่ผมไม่มีทางเอาไซตามะผมไปเจอโกโก้หรอกครับ ไม่มีทาง กูจะอุดไมค์ทำไมวะ อุดไมค์อะไรอุดปาก ผมโคตรเกลียดเลยเสียงปืนโคตรดังเนี่ยแม่ง เฮ้ย ผมแบบขึ้นเลยผมไม่รอช้าด้วยผมขึ้นเลย โง่ไอ้เหี้ยไอ้ควายนี่ผมใส่ นี่ผมใส่โอ้โหไม่ถึกเลยนะเซตนี้ผมโดนแป๊บเดียวก็จะแตก เฮึบเฮึบเฮึบ เปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่ได้เล่นนานเป็นไงผมโคตรคมอ่ะแบบเซตไก่ก็ยิงไม่แตกมันไม่ไก่แต่มากนะเซตนี้เป็น damage เท่าไหร่วะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย damage มันก็350นะอันนี้ damage เท่าไหร่550โอ้ชุดเดียวก็แตกแล้วลุมอ่ะ คือแบบเดินไปโง่ๆเอออย่างเงี้ยลืมกดเลข3เลยก็ตายได้นะเฮ้ยผมโดนอะไรอ่ะผมโดนอะไรอ่ะเฮ้ยนาโคตรเจ็บโคตรเจ็บ เฮ้ยผมโดนไซตามะโต้เฮ้ย ผมโดนไซตามะโต้มาดิวะผมไม่ได้กลัวอะไรเลยไซตามงไซตามะเนี่ยแต่ผมโดนเซตไก่เนี่ยผมกลัวเซตไก่มากกว่าไซตามะอีก จริงไซตามะไม่ได้กินผมหรอกผมบอกเลยผมจุกแบบวันครึ่งอ่ะ ขนาดเทพเจ้ายังอึ้งอ่ะว่าผมแบบโคตรจุกอะอะไรเงี้ย นี่เป็นไงผมจุกแบบวันครึ่งด้วย นี่ผมสวนแบบโลเกอ่ะ ขนาดแบบไม่ได้เกเรยังเก็บของได้โบลี่ด้วยมันคูณเซตอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ไปดูกันเองนะ ที่นี่ข้องกับกูว่ะเขาว่า เป็นไงผมแบบจุกแบบโคตรมั่ว เฮ้ยมันบอกผมโปรว่ะนี่ผมสวนแบบอย่างนี้เลย ผมสวนแบบทุกเม็ดเลยมาดิ มันจะหนึ่งหนึ่งกับผมอะไอ โซนเนี่ยไอ เทตามะเนี่ย ก็ได้นะก็ได้นะ ก็ได้นะผมบอกเลยผมโดดละ นี่อยู่ในใจเสมอเป็นไงมีคนตอบให้ผมด้วย เป็นไงมันลุมผมก็ไม่มีทางตาย ผมแบบผมอย่างนี้ว่ะผมจู้อย่างนี้ว่ะ จริงผมบอกเลยผมให้ทั้งวันอ่ะ ผมโคตรคันอ่ะ เฮ้ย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  นี่เป็นไงผมยิงผมใส่สุด ไม่เคยสะดุดอะไรด้วย ใส่สุดสะดุดรักอ่ะผมบอกเลย นี่ผมยิงแบบโลเกอ่ะ เป็นไง ผมแม่งโคตรตึงอ่ะตำลึงทองอ่ะ เป็นไง โอ้โห เปิ๊บเปิ๊บเป็นไง เป็นไง เป็นไงเกือบแตกผม ว่าของจริงนี่ผมใช้วิชาพรางตัวนี่แล้วก็ลงมาเป็นไง นี่ปุ๊บผมแบบจะรอดหน้าต่างแต่ไม่รอดเป็นไง มันออกไปดักข้างหน้าผมเมื่อกี้เนี่ย ผมรู้เลย นี่มันมีไซตามะอยู่ตรงนั้นผมจะไม่ไปผมจะจู้ตรงนี้จนกว่าโลกจะแตกมันบอกผมมืดว่ะแต่ผมปั๊มยา ผมแบบอย่างนี้ป่ะแล้วก็แบบโดดหน้าต่างแม่งเลยเป็นไง ผมโกรธป่ะ เป็นไงผมมาจู๊แบบจู๊โชว์อะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมทำมาเพื่ออะไร เนี่ยผมสวนทุกเม็ดด้วยเนี่ยผมสวนอย่างเงี้ยแล้วผมก็จะแตกเอง มันบอกผมจะแตกว่ะแต่ผมไม่แตกว่ะนี่ผมนูดอย่างนี้ว่ะ นี่มันบอกผมตึกเกินว่ะ เปิ๊บมาผมมุดว่ะผมมุดตูดว่ะตอนนี้แบบหมดว่ะโล่ผมหมดผมแตกเลยเป็นไง ก็คือจบ ตลกจัดเขาบอกกูได้แต่ไก่ได้หมดเลย เป็นไงผมแม่งโคตรตึงตำลึงทองผมว่าผมมาแค่นี้แหละเฮ้ยไป1-1สักตีหนึ่งผมอยากรู้ว่าความตึงมันอยู่ที่ไหน ดู ถ้าใครมันสู้ผมอะก็คือโปแน่นอนเพราะว่าผมโหดที่สุดในเซิร์ฟแล้ว แบบคือแบบไม่มีใครหัวเท่าผมมาก่อนแล้วเล่นตุ๊ดได้ไรเป็นไงเอาใจไปเลยเพื่อนรัก ผมแบบ กดไคโดอ่ะ แบบมีไคโด1เซตอ่ะ มีไคโด1เซตทำอะไรดีพี่เฮ้ยหัวกูไปไหนหมดเอาอยู่ดิโทษที ตามันมัว ยิงรัวได้เป็นอย่างเดียว เฮ้ยผมแบบไม่ใช้โล่นี้ว่ะโล่นี้มันแบบว่ามันกึ่งกลางไงใช้โล่นี้ดีกว่าเป็นโล่ที่แบบโหดที่สุดใน3โลกอ่ะ เป็นโล่ที่แบบว่าไม่มีใครใช้กันอ่ะเพราะว่ามันกากยังไงล่ะนี่ผมใช้แบบตัวตุ่นในกระเป๋านะเฮ้ยมีคนแบบเล่นข้างนอกกับผมว่ะผมแบบไม่เคยจะแพ้ใครอะข้างนอกอะผมแบบวิ่งเลยผมหลอกขวาแต่ผมไปซ้ายแต่ผมก็ไปซ้ายเหมือนเดิมเป็นไงผมยิงแบบทุกเม็ดแต่มึงดูดิ คุณดูดิผมยิงแบบทุกเม็ดอะใครกล้ามีใครยิงได้แบบผมมั่งผมอยากจะรู้จริงๆใครยิงได้แบบผมขนมจริงๆบอกเลยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยผมเหลี่ยมอย่างเงี้ยเนี่ยจะเหลี่ยมอย่างเงี้ยผมยืนให้ยิงด้วย ผมแบบลากทุกเม็ดอะ เช็ดเข้เย็ดเป็ดอะไรอย่างเงี้ย ผมยิงแบบทุกเม็ดอะ จำประเจ็ดเย็ดประจำอะไรอย่างเงี้ย ผมเห็นมันเดินทางนี้ว่ะผมก็เลยตั้งโล่ เป็นไงผมเห็นมันมาทางนี้อีกผมก็เลยตั้งโล่ผมเห็นมาทางนี้ผมก็ตั้งโล่ผมจะหลอกขวาแต่ผมไปซ้ายแต่ผมไปขวาเหมือนเดิม เป็นไงผมยิงแบบซุน ผมตั้งโล่ไปหนึ่งทีให้เขากลัวว่าไอ้เหี้ยนี่โหดนะมันก็จะยิงโล่มันไม่ยิงว่ะ มันบอกว่าโล่นี้มันแข็งเกินไปเว้ย ใช่ใช่มันบอกเอง ผมมาฝั่งนี้ว่ะแต่ผมอ้อมหลังมันผมจะสวนแต่ผมไม่สวนผมก็เลยอ้อมหลังมาอีกทีนึงให้มันตายใจ มันก็จะได้แบบอย่างนี้ไงผมก็จะได้ยิงมันอย่างนี้แล้วมันก็ตายไหมไม่ตายให้กูด้วยเป็นไงผมก็เลยตั้งโล่หนีมา เพื่อที่มันจะตั้งโล่หนีผมเป็นไงผมแบบคำนวณไปแล้วทุกอย่างผมไปขวาผมไปซ้ายผมไปขวาเหมือนเดิมแต่ผมตั้งโล่ซ้ายผมไปขวาเหมือนเดิม มันก็จะงงว่าผมทำอะไรทำอะไร นี่เป็นไงมันออกมาทีเรียส ผมไปขวาผมไปซ้ายมันต้องชาร์จเพราะว่าผมโหด มันจะต้องแตกแล้วล่ะให้กูอะ ผมคำนวณไปแล้วไงว่าถ้าไอคนเนี่ย มันแตกอะมันจะไม่เล่นกับผมอีก ก็ ฝากไว้ให้คิด นะก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์ ใช่ก็กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็คือผมแบบแกล้งแพ้ไงเพื่อแบบว่าจะได้มีคนเล่นกับผมต่อถ้าผมชนะไปใครจะเล่นกับผมใช่ไหมล่ะ ท่านน่ะสิผมก็แบบ นะก็ฝากมาให้คิดนะก็อย่าลืมนะการทักเพจก็ชี้ไปตรงนี้นะ นี่เข้ากลุ่มมาก่อนเข้ากลุ่มมาก่อนนี่เข้ากลุ่มมาประกาศปุ๊บนี่เห็น domo Entertainment ไหมนี่ ปึ๊บมาชี้มาแล้วก็จะมีตรงนี้กดปึ๊บนี่ อวยเลยครับอ้วนเป็นไง ผมบอกเลยแม่งกูคนตีนด้วยแอดมินน่ะ นี่กูบอกเลย อยาก ใส่เดี่ยว กับแอดมินว่ะ อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยทักพักไปอย่างนี้เลยแบบเจอหน้าปุ๊บใส่เดี่ยวแม่งเลยคือแบบอยากโชโก้โชเกก็ขอลาไปก่อนละกันวันนี้นะเป็นการแบบอัดครั้งแรกก็จะงงงงวยหน่อยนะเป็นคุยเลยนี่เป็นไงจุกรู